สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ EP นี้ผมจะมารีวิวน้ำหอมจากแบรนด์ Bottega Veneta นะ น้ำหอมรุ่นนี้นะที่ผมจะมารีวิวเนี่ย ถือว่าเป็นน้ำหอมกลิ่นแรกของทางแบรนด์เขาก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือตัวนี้นะ ชื่อรุ่นว่า Bottega Veneta EDP นะครับ คือชื่อรุ่นก็คือชื่อแบรนด์เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะเป็นน้ำหอมของคุณผู้หญิง น้ำหอมจากแบรนด์นี้นะครับ Bottega Veneta เนี่ยเป็นแบรนด์จากทางอิตาลีนะครับ ก็เป็นแฟชั่นแบรนด์เหมือนกันเนาะทำพวกเสื้อผ้าทำ accessory นะ แต่ที่โด่งดังของเขาเนี่ยคือเครื่องหนังนะครับจำพวกกระเป๋าหนังประมาณนี้ ตัวนี้นะครับในข้อมูลนะครับบอกไว้ว่าเปิดตัวเมื่อปี 2011 Perfumer คือคุณมิเชล อัลเมแรก ต่อมาใน Top Note นะครับมี Pink Pepper กับ Bergamot ส่วนใน Middle Note มี Jasmine Base Note มี Leather Oak Moss แล้วก็ Patchouli นะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นกลิ่นที่ดูแบบดูผู้ดีมากเลยอะครับ ดูแบบดูละมุนเนาะดูเป็นกลิ่นหนังที่ผมรู้สึกว่าผมสามารถใช้มันได้นะ เปิดมาเป็นกลิ่นที่ดูแพงมากเลยครับ ดูมีความ luxurious นะ ดูเป็นแบบ เหมือนเราเดินเข้าไปในช็อปสินค้าแบรนด์เนมนะครับ แล้วก็กลิ่นแรกเนี่ยที่พุ่งขึ้นมาเลยคือกลิ่นของ patchouli นะ กลิ่นจะมีความเย็นๆนะครับ แล้วก็อมหวานหน่อยๆ บวกกับกลิ่นของหนังนะครับ หนังในที่นี้เนี่ยคือเป็นหนังที่ไม่ได้มาแบบกลิ่นหนักๆอ่ะ คือเป็นหนังที่อยู่ในน้ำหอมผู้หญิงอะนะ คือมันจะเป็นกลิ่นออกแนวแบบไม่ได้ดูเผ็ด ไม่ได้ดู smoky อะไรขนาดน้ำหอมผู้ชาย Top note เนี่ยมันมีเบอร์กามอตเนาะ มันก็จะให้ความเปรี้ยวขึ้นมาด้วยนะครับ Pink Pepper ในที่นี้เนี่ยกลิ่นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดนะ คือพอได้กลิ่นแบบเผ็ดแบบเบามากๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยกลิ่นที่เด่นในที่นี้ก็คือกลิ่นของ patchouli กับกลิ่นหนังที่มันอยู่ใน base note ที่มันพุ่งขึ้นมาตอนแรกเลยนะ กลิ่นดูมีความ earthy นะครับ เป็นกลิ่นคล้ายๆแบบเหมือนกลิ่นดินกลิ่นทราย เป็นกลิ่นที่มาจาก oakmoss ละกันนะ คือ oakmoss เนี่ยมันจะมีกลิ่นของความเป็น earthy อยู่นะครับ บวกกับกลิ่นของความเป็นแนวแบบ inky นะครับ คือกลิ่น inky คือกลิ่นเหมือนกลิ่นของน้ำหมึกละกันนะครับ กลิ่นดูหอมมากเลยอ่ะ คือมันเป็นกลิ่นหนังที่ใช้กลางวันได้เลยนะครับ เป็นกลิ่นหนังที่ค่อนข้าง fresh ละกัน คือไม่ใช่กลิ่นหนังที่แบบต้องใส่แล้วแบบไปปาร์ตี้กลางคืนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ถึงขนาดนั้นนะ คือใส่ทำงานได้นะครับ คือสำหรับผมเนี่ย อย่างที่บอกคือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกลิ่นหนังมากเท่าไหร่ ถ้าเป็นกลิ่นหนังหนักๆเนี่ย ผมรู้สึกว่ากลิ่นมันดูใช้ยากแล้วมันไม่เข้ากับบุคลิกของผม แต่ตัวเนี้ย ทำให้ผมเปิดใจกลิ่นหนังมากขึ้นนะ คือผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นหนังที่หอมนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าใช้ง่าย นะ คือ ที่จริงเนี่ยแบรนด์เนี้ยนะครับ อย่างที่บอกคือเขาทำเครื่องหนังเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ present กลิ่นน้ำหอมของเขาเนี่ยผมว่า คือเขา present มาได้ถูกทางกับทางแบรนด์เขาอะครับ เพราะว่าตัวขวดเองเนี่ย packaging เองเนี่ยก็มีเหมือนเป็นคล้ายกับ โบใช่ไหมเหมือนเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรโบป่ะอยู่ที่รอบคอขวดเนี่ยนะครับ เป็น texture ที่เป็นหนังอะนะ ส่วนตัวกลิ่นเองก็เป็นกลิ่นหนัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถ present กลิ่นได้ตรงกับ แบรนด์ที่เขามีความโด่งดังในทางด้านหนังอะนะครับ และกลิ่นมีความออกแนว smoky เป็นกลิ่นของควันควันไม่ไหม้อะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็กลิ่นเนี่ยมีความออกแนว incense นะ มีความฟุ้งกระจายนะครับ ประมาณนึง มีความออกแนว woody เบาๆ คือ patchouli ในที่นี้เขาทำมาได้ดีอะครับ แล้วพอมาเจอกับกลิ่นหนังที่มันไม่หนักไป คือมันดูกลมกล่อมอะมันดูเข้ากันได้อย่างพอดิบพอดีนะครับ กลิ่นมันก็เลยดูค่อนข้างออกมา perfect สำหรับผมนะ ถ้าเป็นผู้หญิงใช้เนาะผมจะรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่ออกแนวแบบ ดูเป็น working woman ทำงานเก่งนะครับ ดูมาดสุขุม นะ ดูแบบมี ตำแหน่งหรือมีการงานที่ดีนะครับ ดูมีฐานะ แล้วก็เป็นคนที่ถ้าให้ลุยก็พอลุยได้นะครับ คือไม่ได้ดูเป็นคนที่แบบ เป็นแบบสาวสวยหวานอาจจะเกินไปนะครับ เพราะว่ากลิ่นหนังเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่ดู masculine นิดนึงนะครับ เพราะว่า character ของผู้หญิงคนนี้ก็จะดูเป็นแบบมีความ กระฉับกระเฉง มีความคล่องแคล่วนะครับ ในการทำงานนะ ดูเป็นคนทำงานเป็นอะแล้วก็ เป็นคนที่ดูนิ่งๆ เรียบๆ แล้วก็ดูแพงอะนะครับ ตัวนี้เนี่ยด้วยความเป็น EDP นะ ผมฉีดอยู่บนผิวผมก็ ความติดทนถือว่าปกตินะครับ ประมาณ 6-7 ชั่วโมง แต่พอเป็น skin scent ไปมันก็จะมีกลิ่นของความเป็น patchouli อะติดที่ผิวนะครับ เป็น กลิ่นแบบหวานๆ ใสๆ เบาๆ นะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมเสียดายอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือว่าตอนที่ไปซื้ออะมันไม่มีไซส์ใหญ่ คือดมแล้วแบบตอนแรกดมแล้วชอบมากเลย แล้วรู้ด้วยว่ามันเป็นกลิ่นหนังนะ แต่คือรู้สึกว่า เออมันดูหอมดีอะแล้ว พอเราอยากได้ปุ๊บกลายเป็นว่ามันมีแค่ไซส์เล็กนะครับ ก็คือไซส์50นะไซส์เนี้ยคิดว่าถ้าใช้หมดก็อาจจะ ซื้อต่อนะครับ เพราะว่ามันหอมดีแล้วก็ดูเป็นกลิ่นหนังที่ใช้ง่าย ๆเลยนะครับ นะแล้วก็ผู้ชายใช้ได้นะครับ คือไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงก็ได้ เป็นผู้ชายที่แบบ บุคลิกคืออาจจะไม่ได้เป็นแบบคนที่ไปเที่ยว กลางคืนอะนะคือเป็นคนทั่ว ๆ ไปที่แบบพยายามแบบอยากจะใช้กลิ่นหนังก็ลองกลิ่นนี้นะครับ ก็แนะนำแล้วกันนะ เพราะว่ามันก็ดู เหมาะกับอากาศบ้านเรานะครับ มันไม่ได้หนักไปใส่อากาศร้อนได้ ใส่ทำงานก็โอเค นะใส่ไปแบบเป็น ประชุมผู้บริหารประชุมผู้ถือหุ้นอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นงานที่ใหญ่นิดนึงก็ได้นะครับ ใส่ออกงานก็ได้อีกเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า กลิ่นเนี่ยทำให้เรานึกถึงหนังแพงๆนะครับจำพวก เป็นเหมือน เฟอร์นิเจอร์หนังหรือโซฟาหนังที่แบบ เป็นหนังชั้นดีอ่ะแล้วแบบมีการขัดมีการแบบเคลือบลงแว็กให้มันแบบมีความนุ่มลื่นเงาๆอย่างนั้นอ่ะ แล้วก็นึกถึงพวกเบาะหนังแพงๆในรถสปอร์ตด้วยนะพวก Porsche Ferrari หรือ Lamborghini อะไรพวกนี้ใช่ไหมที่เป็นแบบเบาะหนังแพงๆอย่างนั้นนะครับ เป็นคนที่แบบดูแพงแล้วกันเนาะดูแพงทั้งการแต่งตัวแล้วก็แพงทั้งคำพูดคำจานะครับ character ก็ อยู่ในแบบเป็นผู้ดีนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับตัวนี้เนี่ยผมได้มาจาก King Power ที่รางน้ำนะครับก็ลองไป ทดสอบกลิ่นกันก่อนได้เนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะมีตัวที่เป็น Absolute ด้วยนะ Absolute คือขวดจะสีเข้มกว่านี้นะครับ แล้วก็กลิ่นเนี่ยก็จะดูแน่นกว่านี้เนาะแต่ตัวนี้สำหรับผมผมโอเคแล้วนะครับคือ Absolute เนี่ยมันอาจจะแน่นไปนิดนึงโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็คงขอจบการรีวิวน้ำหอมไว้เพียงเท่านี้ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวน้ำหอมกลิ่นไหนก็ขอให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
All of a sudden, my heart sings. When I remember little things. Oh, why do I love you so much? All of a sudden, my heart sings.